มา พี่สาครสวัสดีค่ะ แล้วก็ mini heart ให้ไปหนึ่งกลุ่มนะคะ จากน้องกานะคะ สวัสดีค่ะ พี่ใหญ่ส่องนะคะ พี่ใหญ่ส่องก็มานะคะ อีกร่างหนึ่งนูริขอบคุณนะคะ พี่ใหญ่ส่องทำเพลินๆนะคะ สวัสดีคุณนูรินะคะ จากพี่ใหญ่ส่องของเรานะคะ พี่น้ำก็ส่งดอกไม้มาให้นูริ3ดอกนะคะ พี่สาครบอกว่ามาดามจ้า สวัสดีจ้านะคะ พี่นางบอกว่าสาครสวัสดีจ้านะคะ จากพี่นางเนาะน้องกาบอกว่าทำงานแบบห้ามทักนะโอเคไม่ทัก น้องกา น้องกา <laughs> ทำงานแป๊บห้ามทัก โอเค พี่ไม่ทักนะ น้องกา <laughs> ไม่ทักนะ ไปทำงานไปทำงานพี่นางนะคะ จากน้องเมย์เนาะน้องบีมบอกว่ากินและนอนสบายแท้นะ ใช่ <laughs> กินแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นมาไลฟ์สด ก็ทำงานบ้านบ้างทำกับข้าว พี่สาครบอกว่าเด็กดื้อสวัสดีจ้านะคะ พี่สาครสวัสดีไปกับน้องบีมนะ พี่ส่องบอกว่าน้องกาสวัสดีจ้านะคะ จากพี่ส่องเนาะน้องกาบอกว่าแสบตานะ คุณธนพรสวัสดีครับนะคะ จากพี่สาครนะ น้องกาบอกว่าพี่พรคะสวัสดีค่ะ แล้วก็ mini heart ไปหนึ่งกลุ่มนะคะ พี่ส่องบอกว่าสวัสดีครับคุณสาคร พี่นางบอกน้องเมย์นะ พี่นางน่าจะเหนื่อยเนาะไปทำงานแล้วนะทุกคน พี่สาครว่าน้องน้ำสวัสดีจ้า หัวใจกอดกอดกอดเนาะยายเงิน สวัสดีครับ หัวใจกอดกอดกอดจากพี่สาครนะคะ น้องบีมบอกว่า แต่ตอนนี้พี่นูรีขี้เกียจไลฟ์แล้วมั้งนะ พี่ก็ยังไลฟ์สดอยู่นะเนี่ย <laughs> พี่ก็ยังไลฟ์สดทุกวันอยู่นะ ดูสิพี่ตื่นมาตั้งแต่6 โมงเช้านะ6:30เนี่ย6:30เยอรมันนะสตาร์ทไลฟ์สดพี่วันนี้ พี่ส่องบอกว่าเด็กดื้อครับ สวัสดีนะครับ พี่สาครบอกว่า ลูกเมย์สวัสดีจ้านะคะ จากพี่สาครเนาะน้องบีมบอกว่าไปแว้นหลายบ้านนะพี่นูริพี่ใช่ไหม <laughs> ไม่เยอะนะ ไม่เยอะ เมื่อวานนี้จำไม่ได้นะ หลับมั่งตื่นมั่ง ไปเฉพาะบ้านที่น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ไปบ้านที่เราไปแล้วสบายใจนะจ๊ะ คุณยายเงินบอกว่าสวัสดีจ้าคุณสาครนะคะ น้องเมย์บอกว่าน้องเช้าเงียบไว้นะ เย็นมาคุย <laughs> ตะบี้ตะบันขาดอีก 1,100 กิโลแม่เจ้านะ ไม่นานเหมือนพี่แล้วตอนนั้นน่ะหนึ่งขาด 1,100 ก็ตอนพี่ขึ้นตอนวันที่ 29 เดือนที่แล้ว พี่กลับขึ้นมาไลฟ์สด พี่ได้ชั่วโมงพี่อยู่ที่ 2,900เนาะอยู่ที่ 2,900จะครบ 4,000 ก็เหลือ 1,100 เหมือนกันนั่นแหละ พี่ขึ้นมาไลฟ์แต่ว่าตอนช่วงที่พี่หาเยอะๆพี่ก็ตะบี้ตะบันเหมือนน้องเมย์แหละเช้าตั้งแต่เช้าพี่ตั้งไว้ตั้งแต่ตี 2ตี 3ของเยอรมัน ตั้งไลฟ์เงียบไว้ใส่นาฬิกาบ้าง ใส่ริมหน้าต่างบ้าง แล้วตื่นเช้าขึ้นมาถึงมานั่งคุย พอตอนบ่ายพี่ก็ขึ้นอีก แต่ตอนนี้เหมือนแบบว่า ไปชิวๆสบายๆเอาเวลาไปแว้นกับเพื่อนด้วยอย่างเงี้ย พี่สาครบอกว่าชัยอำนาจสวัสดีนะครับจากพี่สาครนะน้องกาบอกอุ้ย25ดวงตานะตอนนี้หายไปแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกแค่เห็นนี่ก็ดีใจแล้วเนาะไม่ต้องแบบว่าเมื่อก่อน <laughs> ต้องถามพี่สาครนะเมื่อก่อนนะตอนนูริขึ้นใหม่ๆเนาะพี่สาครเนาะ ตอนที่มาขึ้นเวทีใหม่ๆตอนที่เข้ามาสะสมเวลาใหม่ๆนะ ก็จะมีพี่สาครคุณตลอเนาะ อยู่ด้วยกันไม่กี่คนเนาะ3-4 คนบางทีก็ 2-3 คนเนาะหนูนั่ง5 ชั่วโมงพี่สาครก็ยังอยู่อยู่นะช่วงแรกๆ น้องบีมบอกว่ายายส่องทำเพลินๆว่าไงครับนะคะจากน้องบีมนะ พี่ส่องของเราก็ส่งหัวใจกอดๆๆมาให้นะคะน้องกาบอกว่าโอ๊ยอ่านคอมเมนต์มีสะดุดนะ พี่ส่องก็หัวใจกอดๆๆมาให้นะคะ สวัสดีค่ะไอเคนนะคะโนริสวัสดีไอเคนนะคะพี่อุดรบอกว่านูริสวัสดีนะครับนะคะพี่สาครบอกว่าสวัสดีครับอุดรหัวใจกอดกอดน้องกาว่าพี่เคนค่ะสวัสดีค่ะ mini heart ด้วยไหมอ้าวไม่มี <laughs> ขอจากน้องกานะคะจากน้องกาเนาะน้องกาบอกพี่เคนสวัสดีค่ะเมื่อกี้กำลังจะยก mini heart คิดว่าน้องกาให้ mini heart อีกด้วยนะ ไม่ว่าครับเด็กดื้อนะครับจาก พี่ส่องนะคะ ที่น้องบีมถามมาว่าไงครับใช่ไหมพี่ส่องก็บอกว่าไม่ว่าครับเด็กดื้อนะคะพี่ดอนบอกว่าพี่สาครสวัสดีครับนะคะน้องเมย์ว่าพี่นูริอ่านไม่ทันแล้วนะแล้วก็หัวเราะหน้าเขียวมา <laughs> พี่ส่องบอกว่าสวัสดีคุณอุดรนะคะ